สูตรผอมแบบไม่ทรมานที่วิทยาศาสตร์สนับสนุนมากที่สุดตอนนี้คืออะไรครับ ข้อแรกการรักษาการขาดดุลแคลอรี่ หรือการบริโภคให้น้อยกว่าที่ร่างกายต้องการใช้ โดยปกตินะครับ คุณจะต้องคำนวณ BMR หรือว่า TD ซึ่งก็คือปริมาณพลังงานที่เราจำเป็นจะต้องใช้ในแต่ละวันเข้าไปคำนวณเองได้ที่นี่ พยายามกินให้มันน้อยกว่าที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะครับ แต่ข่าวดีก็คือว่าคุณอาจจะไม่ต้องคำนวณก็ได้ครับ สูตรสำเร็จออกมาแล้วนะครับว่าหากเราสามารถลดปริมาณแคลอรี่ที่เรากินเข้าไปในแต่ละวันได้นะครับ ประมาณ 300-500 กิโลแคลอรี่ จากความต้องการปกติที่คุณกินอยู่ทุกวันเนี่ยแหละครับ ก็จะสามารถทำให้คุณผอมลงได้ 300-500 กิโลแคลอรี่เนี่ยประมาณไหนนะครับ 1. ชานมไข่มุก 1 แก้ว 2. ข้าวขาว 2 ทัพพี 3. ไก่ทอด 2 ชิ้นกลาง 4. ข้าวเหนียว 2 ห่อ 5. ขนมปัง 2-3 แผ่น ข้อต่อไปนะครับเปลี่ยนการจัดจานครึ่งจานนะครับเป็นผัก 2 ส่วนของครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยเป็นโปรตีน แล้วก็อีก 1 ส่วนของครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ยก็คือคาร์บโดยสูตรนี้นะครับจะทำให้เราไม่หิวบ่อย แล้วก็แคลน้อยลงโดยไม่ต้องนับ ข้อต่อไปนะครับดื่มน้ำเปล่า 1-2 แก้วก่อนมื้ออาหารประมาณ 30 นาที จะช่วยลดปริมาณอาหารที่คุณกินได้จริง เหล่านี้คือการควบคุมทางปากนะครับ เปลี่ยนนิสัยการกินโดยที่ไม่ต้องทรมานมาก คลิปต่อไปนะครับหมอจะมาบอกหลักการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน และหลักการออกกำลังกายที่จะทำให้เราผอมลง ใครอยากรู้นะครับ กดติดตามไว้เลยครับ